สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าหวานต่อเนื่องจริงๆนะคะสำหรับ LISA และคุณเฟเดริกอาโนถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยแถลงการใดๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่แฟนๆทั่วโลกต่างได้เห็นโมเมนต์ความหวานของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อนประจำปีของครอบครัวอาโนที่ LISA ร่วมทริปถึง 2 ปีซ้อน และแน่นอนนะคะเพื่อนๆความหวานของทั้งคู่ ยังคงมีให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นอยู่ตลอด ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เกิดเป็นกระแสในสื่อโซเชียลมีเดียอีกครั้งกับความหวานของ LISA และคุณเฟเดริก เมื่อมีแฟนคลับได้เห็นทั้งคู่ เข้ารับประทานโอมากาเสะร้านดังณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะบรรยายว่าทั้งคู่มีความสุขเมื่อได้อยู่ด้วยกัน เป็นการกินโอมากาเสะที่หวานมากๆ ในขณะที่อาหารไทยก็ไม่แผ่วเช่นเดียวกัน เมื่อร้านอาหารไทยในปารีสได้ออกมาโพสต์ขอบคุณ LISA พร้อมสลิปรายการอาหาร โดยทางร้านนะคะได้มีการโพสต์ว่าขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆ ที่มาทานอาหารร้านไทยสมุทรของเรา ซึ่งทางร้านไทยสมุทรเอง ก็ได้มีการโพสต์รายการอาหารที่ LISA สั่งไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ยำปลาดุกฟู หมูแดดเดียว ในขณะที่แฟนๆของ LISA ที่อยู่ปารีสได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเสียดายที่ไม่ได้ไปรับประทานอาหารวันเดียวกันกับ LISA เพราะโดยปกติจะไปรับประทานอาหารร้านนี้บ่อยมาก เสียดายมากๆที่ไม่ได้เจอเธอ ซึ่งทางร้านอาหารไทยสมุทรแห่งนี้ เป็นร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงมากๆในกรุงปารีส และจะมีเซเลบหรือเหล่าบรรดาคนดัง แวะเวียนกันไปรับประทานอาหารไทยบ่อยครั้ง ซึ่งจากข้อมูลได้ทราบว่า LISA ได้มาทานอาหารไทยกับคุณแนนนิส ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้คุณแนนนิสทำงานกับ LISA ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังแซวว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงพักผ่อนของ LISA หลังจากเธอโหมงานหนักมาทั้งปี พอเริ่มเป็นช่วงใกล้กับเทศกาลวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนยาวกันแล้ว ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เธอ enjoy eating สุดๆ กับการรับประทานอาหาร โดยล่าสุดได้มีแฟนๆ ได้พบเจอเธออีกครั้งที่ร้านอาหารสุดหรูในมิลานประเทศอิตาลี โดยมีภาพของเธอกับคุณเปาโลโลกิ ซึ่งถ่ายภาพในร้านอาหารกลางกรุงมิลาน ซึ่งตามรายงานนะคะมีแฟนๆเล่าว่าได้เห็น LISA และคุณเฟเดริกเดินทางไปร้านของ LV ที่มิลาน จากนั้นทั้งคู่ก็มายังร้านอาหารแห่งนี้ โดยมีบอดี้การ์ดคอยดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดี โดยแฟนๆที่ได้เห็นเธอ ถึงกับบรรยายว่าเธอดูผอมเพรียวหน้าเล็กตาโต ในขณะที่คุณเฟเดริกเองก็เป็นชายหนุ่มที่สูง smart และเป็นสุภาพบุรุษ คอย take care ดูแล LISA เป็นอย่างดี แต่แฟนๆ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในระยะใกล้ชิดได้ เพราะเนื่องจากมีบอดี้การ์ดคอยดูแลความสงบเรียบร้อยทำให้ไม่สามารถขอ LISA ถ่ายรูปหรือขอลายเซ็นได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเพื่อนๆ แฟนๆ ที่ได้มีโอกาสพบเจอกับ LISA ก็ได้บรรยายความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ เพราะทั้ง LISA และคุณเฟเดริกดูมีความสุขและเป็นธรรมชาติเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน และตามมาติดๆกับความหวานของพวกเขาอีกครั้ง กับการปรากฏตัวของทั้งคู่ ในร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในมิลาน กับร้านโนบุยะ โดยเชฟชื่อดังอย่างนิอิโมริโนบุยะ ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมากๆในมิลาน โดยไฮไลท์ของทางร้านจะมีการปรุงอาหารญี่ปุ่น ที่มีการนำพืชผลตามฤดูกาลของอิตาลี มาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารอีกด้วย ในขณะที่แฟนคลับชาวจีน ได้เห็น LISA และคุณเฟเดริก เดินทางมาร่วมรับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ ท่ามกลางความตื่นเต้นของแฟนๆ แฟนคลับชาวจีนได้บรรยายถึงความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ ที่ได้พบเจอกับ LISA และเฟเดริกอาโน LISA สวยน่ารัก เฟเดริกดู smart ที่สำคัญเวลาที่ทั้งคู่พูดคุยกัน เฟเดริกจะฟัง LISA อย่างตั้งอกตั้งใจ เมื่อเธอพูดคุยกับเขา เขาดูแล take care เธอดีมากๆ ในขณะที่ต้องบอกว่าการเดินทางของทั้งคู่ จะมีบอดี้การ์ดช่วยดูแลความปลอดภัยเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกคลายกังวล เพราะมีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ในขณะที่แฟนๆ ที่ได้พบเจอเธอและคุณเฟเดริก ต่างชื่นชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ และยังชมคุณเฟเดริกด้วยว่าเป็นสุภาพบุรุษ คอยดูแลและห่วงใย LISA ด้วยสายตาที่อ่อนโยนเสมอทำให้แฟนๆ เห็นแล้วก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ แต่งานนี้นะคะไม่ใช่แค่แฟนๆ ที่ออกมาชื่นชมกันอย่างเดียว น้องแอนก็ดิ้นเช่นเดียวกัน เมื่อมีแอนตี้บางกลุ่มนะคะ พยายามบอกว่าภาพของทั้งคู่ที่เห็นในร้านอาหาร เป็นภาพจาก AI ทั้งคู่ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ถูกทำขึ้น เพื่อใช้ใน media play สำหรับทั้งคู่ และเท่าที่ดูฝ่ายชายมีดีตรงไหน ก็แค่รวยแค่นั้นเอง ไม่เห็นจะมีอะไรดีทำไมถึงอวยกันนัก เมื่อแอนตี้เปิดมาอย่างนี้ ชาวเน็ตก็ไม่ทน ฟาดกลับนิ่มๆว่าแฟนรวยผิดตรงไหน ในเมื่อฝ่ายชายก็ดูแลเอาใจใส่ LISA เป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่เขารวยอย่างเดียว แต่ในแง่ของการดูแลเอาใจใส่ เขาก็ทำได้ดีเสมอ และยิ่งเขาใส่ใจ LISA มากเท่าไหร่ แอนตี้ก็จะยิ่งดิ้นมากเท่านั้น หรือจะให้ LISA คบกับคนจนๆหรือไง แอนตี้ถึงจะพอใจเลิกแซะเลิกด่า ในขณะที่มีหนึ่งแอคใน Twitter ได้มีการโพสต์แซะ LISA ด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยมีการโพสต์ว่าเห็นคนอื่นเขาขยันออกรายการ โปรโมทเพลง โปรโมทอัลบั้ม รักษาสิทธิ์ตัวเอง ทั้งยอด stream ทั้ง create ที่มันเห็นผล ย้อนกลับมาดู LISA passion ที่เคยมีหายไปหมด อย่างว่าทีมลาวคัดมาแต่พวกอีโก้ลูกคุณหนูมาดามที่ทำงานเอาสังคม วันหนึ่งไม่มีคน support คงรู้ตัวเอง ซึ่งงานนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อมีคนโพสต์ขึ้นมาแบบนี้ ลิลลี่ก็ไม่ทน ร่วมแสดงความคิดเห็นว่า LISA เนี่ยนะหมด passion ปีนี้เธอทำงานเยอะขนาดนี้ มีงานมากมายขนาดนี้ หมด passion ตรงไหน ถึงแม้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เห็น LISA พักผ่อน ไปรับประทานอาหารกับคุณเฟรดบ่อยๆ ก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป ที่หลังจากโหมงานหนักมาทั้งปี ก็ต้องมีเวลาพักผ่อนกันบ้าง อีกอย่างอัลบั้มเต็มของ LISA ก็ยังไม่ออก เชื่อว่าปีหน้าเธอต้องเดินสายโปรโมทอัลบั้มของเธออย่างแน่นอน ปีที่ผ่านมาเธอทำงานเยอะมาก ทั้งงานเพลงซีรีส์งานแฟชั่น งานอีเวนต์ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเธอทำงานหนักขนาดไหน กับแค่เรื่องหยุดพักผ่อนไม่กี่วัน มีคนจะเป็นจะตาย หาว่าหมด passion ในการทำงาน เพราะจริงๆ สิ้นปีอย่าลืมว่ามีงานที่ไทยอีก ต้นปีหน้าก็ต้องโปรโมทซีรีส์ The White Lotus Season 3 แล้วยังเดินสายโปรโมทอัลบั้มอีก ก็เป็นปกติที่ถ้ามีเวลาก็ต้องพักผ่อนชาร์จพลังกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆของคนที่ทำงาน นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวเน็ตส่วนมากยังตั้งข้อสังเกตว่าใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้ว ก็เป็นไปได้ที่เธอจะฉลองคริสต์มาสที่ปารีส หลังจากนั้นก็กลับมาไทยเพื่อฉลองปีใหม่ที่ไทย โดยปีนี้เธอมีงานที่ไทยด้วย ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างที่สุด ก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองตลอดสำหรับการคบหาดูใจของ LISA และคุณเฟเดริกอาโน ซึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านมาเกือบ 3 ปีแล้วก็ตามนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกต่างให้ความสนใจกันอยู่ตลอดเวลา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งก็มีทั้งแฟนคลับที่ต่างลุ้นและให้กำลังใจ LISA และคุณเฟเดริก ในขณะที่แอนตี้เองก็ยังมีความพยายามสร้าง fake news ว่าทั้งคู่เลิกกันอย่างต่อเนื่อง แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ